หนูแหม่มสุริวิภาแสดงความอาลัยเสนาโค้กขอให้เป็นพี่ตลอดกาล หนูแหม่มสุริวิภาหรือเลขาแหม่มหนึ่งในสมาชิกยุทธการขยับเหงือกได้เขียนข้อความแสดงความอาลัยต่อเสนาโค้กสมชายเปรมประภาพงษ์ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับโดยหนูแหม่มได้โพสต์ในไอจีส่วนตัวพร้อมกับข้อความว่ากราบลาพี่ด้วยรักและอาลัยหลับให้สบายนะพี่นะขอให้พี่รู้ว่าพวกเรารักพี่และรักเคารพพี่ตลอดไปพวกเราโชคดีที่ได้เจอกันได้ทำงานด้วยกันได้มีพี่คอยสอนดูแลพวกเราขอให้พี่ได้เป็นพี่ของหนูตลอดกาลด้วยรักและอาลัย และมีเหล่าคนบันเทิงเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยอาทิหญิงรฐาโตมากับยุทธการขยับเหงือกขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ฝน ธนสุนธรพี่โค้กจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไปค่ะ หมู อาซาว่าใจหายนะครับพี่แหม่มตอนวัยรุ่นติดตามผลงานตลอดและแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความเสียใจว่าหนูโตมากับรายการของพี่ๆยุทธการขยับเหงือกเป็นรายการที่ต้องเปิดดูเสมอๆขอบคุณพี่เสนาโค้กที่สร้างเสียงหัวเราะในวัยเด็กให้หนูนะคะเป็นต้นครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ